สวัสดีครับ นี่คือรายการ The Practical Signature ครับ episode นี้ แปดสิบสอง แล้ว สำหรับท่านที่เพิ่งเคยรับชมครั้งแรกนะครับ รายการนี้เป็นรายการที่ว่าด้วยการวิเคราะห์ลายเซ็นเพื่อการพัฒนา และการนำภูมิปัญญาเก่ามาเล่าและวิเคราะห์ในมุมใหม่ รวมถึงมีเรื่องราวร่วมสมัยมาเล่าสู่กันฟังเพื่อสร้างแรงบันดาลใจ และให้ข้อคิดในชีวิตการทำงานประจำวันด้วยนะครับ ดำเนินรายการโดยผมสมศักดิ์วิวัฒน์ไพศาลเจ้าของเพจเปลี่ยนให้เป็นเซ็นให้ปัง by ออตุ้ยและ beyond speech dot com ครับ เรื่องเล่าของเราในวันนี้เราจะคุยกันถึงเรื่องของความอวดดื้อถือดีครับ ซึ่งบางทีมันเลยดีกรีของความเชื่อมั่นในตนเองออกไปมากไปหน่อย เลยกลายเป็นความเชื่อแบบดื้อดึง ไม่ฟังใครที่เห็นต่าง เห็นขัดแย้งจากตัวเองเลยนะครับ ก็เป็นข้อพึงระวังเช่นเดียวกัน เรื่องมันก็มีว่าที่ชนบทแห่งหนึ่งนะครับ ในจังหวัดจังหวัดหนึ่งในประเทศประเทศหนึ่งกันแล้วกัน บรรยากาศใกล้กับบ้านเรามากเลยนะครับ มีผู้ว่าหรือพ่อเมืองคนใหม่เนี่ยมารับราชการที่เมืองนี้ ก็ได้ข่าวครับทำทางการบ้านมาก่อนว่าคนที่ในหมู่บ้านนี้ในเมืองนี้เนี่ยความเป็นอยู่ทางเรื่องโภชนาการไม่ค่อยดีนัก เพราะว่าโดยมากทานแต่พืชผักไม่ค่อยมีโอกาสได้พัฒนาเรื่องของอาหารประเภทโปรตีนเท่าไหร่ไม่ค่อยได้ทานกันเลยนะครับ ท่านเลยบอกว่าท่านมีดำริว่าเอางี้ดีกว่าอยากไปให้เห็นกับตาก็เลยชวนทีมงานว่าไปเยี่ยมชาวบ้านกันเถอะ ครั้นชาวบ้านทราบว่ามีข้าราชการจากเมืองหลวงมาก็เตรียมการต้อนรับอย่างดีเลยนะครับ มีการล้มโคล้มกระบือมาทำลาบทำข้าวเหนียวทำน้ำตก จัดโปรตีนชุดใหญ่เลยนะครับเลี้ยงท่าน ท่านก็ทานบ้างเหมือนกันพอเป็นพิธีแล้วบอกอ๋อที่เหลือเนี่ยมาทานร่วมกันครับอย่าคิดเป็นอื่นเลยก็ท่านทานร่วมกับชาวบ้านเลย เป็นอย่างนี้ครับ กลับไปด้วยความภูมิอกภูมิใจ แล้วก็ต่อมาไม่นานครับท่านก็ชวนลูกน้องไปทำแบบนี้ที่หมู่บ้านอื่นเช่นเดียวกัน พอหลายครั้งเข้า ลูกน้องก็ถามว่าท่านครับทำไมหมู่นี้ท่านต้องออกตรวจราชการถี่จังเลยชาวบ้านเขาก็ต้องเลี้ยงท่านบ่อยเหมือนกันนะครับ ท่านก็เลยบอกลูกน้องว่า <laughs> พวกคุณน่ะมันไม่เข้าใจผมหรอกอย่างคุณจะทันเกมผมได้ยังไงนี่แหละอุบายวิธีของผมเห็นไหมผมไปที่ไหนนะชาวบ้านเขาล้มโคล้มกระบือเลี้ยงผมเนี่ยได้ทานโปรตีนและผมทานนิดเดียวเป็นพิธีที่เหลือชาวบ้านเนี่ยมีโอกาสทานเนื้อทานโปรตีนเพราะผมเนี่ยผมเนี่ยนะได้สร้างอานิสงส์สร้างคุณอุปการมหาศาลให้ชาวบ้านเนี่ยกินอยู่ดีคุณไม่รู้เหรอลูกน้องก็เลยกระซิบบอกว่าท่านครับไม่ทราบว่าท่านทราบไหมครับว่าชาวบ้านพูดถึงท่านไม่ค่อยดีเลยวันก่อนนะครับผมไปเข้าห้องน้ำชาวบ้านเขาลือกันว่านี่รู้ไหม พ่อเมืองคนใหม่เนี่ยก็จะมาหมู่บ้านเรา ชาวบ้านก็บอกว่าเออ ไอ้เจ้าเมืองปอบนั่นเหรอ เห็นไหมครับชาวบ้านไม่ได้คิดอย่างนั้นนะครับว่าท่านกำลังมาให้คุณอุปการแต่คิดว่าท่านเนี่ยกำลังมากินล้างกินผลาญครับกลายเป็นเรื่องของความหวังดีประสงค์ร้ายไปซะอย่างนั้น เรื่องนี้ก็น่าเสียดายนะครับหวังดีแท้ๆกลับกลายเป็นประสงค์ร้ายเพราะบางครั้งด้วยความเชื่อมั่นในความคิดตนเองครับเชื่อมั่นมากเกินไปแล้วก็บางทีทำให้การรับรู้นั้นมันบิดเบือนไปจากความเป็นจริงครับท่านอาจจะทำการบ้านมาดีในเรื่องของโภชนาการนะครับแต่ลืมไปว่านอกจากเรื่องโภชนาการที่ไม่ดีแล้วเศรษฐกิจของคนในหมู่บ้านนี้ก็ไม่ค่อยดีด้วยเช่นเดียวกันครับอาจต้องช่วยกันอย่างครบวงจร ไม่งั้นแล้วก็อาจจะเป็นอย่างนี้นะครับและบางครั้งอาจต้องมีการฟัง feedback จากคนรอบข้างคนร่วมงานหรือแม้กระทั่งคนในพื้นที่จริงๆด้วยนะครับไม่งั้นแล้วก็ความหวังดีของเราอาจจะไปไม่ถึงคนที่ควรจะได้รับจริงๆก็เป็นได้นะครับ ในเรื่องลายเซ็นบอกเรื่องนี้ไปไหม ในเรื่องลายเซ็นบอกเช่นเดียวกันนะครับว่าถ้าใครก็ตามที่มีความเชื่อมั่นมากจนเกินไปแล้วเนี่ย ดูได้จากอะไรบ้างอันดับแรกครับน้ำหนักของเส้นเวลาเขียนหนังสือบางทีจะกดหนักมากนะครับถ้าเอามือไป ลูบหลังกระดาษที่เขาเซ็นหรือเขาเขียนเนี่ยบางทีตัวอักษรจะเป็นตัวนูนชัดเลยนะครับ แล้วก็บางทีถ้าเขียนเป็นจดหมายถึงเพื่อนเนี่ยกระดาษนี่โค้งงอขึ้นมาเลยนะครับถ้าเขียนด้วยปากกากดหนักขนาดนั้นเลย ข้อสองจะเป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับขนาดของตัวอักษรครับตัวอักษรตัวประธานถ้าโตมากเกินไปบางทีเขียนเกินช่องหรือว่าโตกว่าตัวบริวารมากเกินไปนะครับเป็นการกดข่มบริวารก็แปลว่าเชื่อความคิดตนเองไม่ฟังใครแล้วยิ่งถ้าเกิดว่ามีลักษณะของเส้นนะครับเส้นใต้ลายเซ็นไม่เท่าไหร่ถ้าเป็นเส้นเหนือลายเซ็นด้วยยังใต้ลายเซ็นด้วย ถ้าตัวอักษรใหญ่ด้วยน้ำหนักมากด้วยครบเครื่องแล้วก็แสดงว่าเป็นคนที่ดึงดื้อถือดีไม่ฟังใครครับเชื่อมั่นตนเองมากเกินไปจนกลายเป็นหลงตัวเองนั่นเองครับ ก็คงฝากไว้เป็นเกร็ดเกี่ยวกับเรื่องลายเซ็นนะครับ ขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่ได้กรุณาติดตามรายการของเรามาโดยตลอดนะครับหลายท่านได้กรุณาแชร์ให้ด้วย ท่านใดที่มีความสนใจในเรื่องของการวิเคราะห์ลายเซ็นเพื่อการพัฒนาแล้วก็เขียนมาคุยกันได้นะครับทั้งที่เพจเปลี่ยนให้เป็นเซ็นให้ปังบายออตุ้ยหรือที่เพจมนุษย์เงินพันใหม่นี้ก็ได้นะครับยินดีตอบทุกคำถามครับ พบกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ